ดีครับนะวันนี้เราจะมาดูพิมพ์พระเห็นลางเลือนๆกันนะพิมพ์พระสมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ยเป็นแบบไหนลุงนะ พิมพ์พระสมเด็จวัดเกศไชโยเดี๋ยวจะให้ดูนะมีเขานี่นี่นี่ร่องตัดพิมพ์เนี่ยนะ พิมพ์เขาบางนะจริงๆแล้วจริงๆแล้วเขาจะให้ให้ให้แค่นี้เอง เนี่ยบางๆเนี่ยตัดตามเนี่ยนะ ตัดตามพิมพ์เนี่ยนะเนี่ยพิมพ์เขามีแค่นี้เองนะข้างบนข้างบนเขาตัดออกไปแล้วนะข้างบนนี่ตัดอ่ายังยังมีอยู่เนี่ยเนี่ย ข้างบนเนี่ยยังมีอยู่นะ นะมันจะโค้งนะ นะด้านข้างก็โค้งเหมือนกันนะเห็นไหม โค้งตามเส้นนั้นเลยเนี่ยคล้ายๆเส้น เส้นขอบกระจกเลยเส้นขอบกระจกเนี่ยเนี่ยเส้นขอบกระจกเนี่ยเห็นไหม จะโค้งนะงอลง ต่ำโยลงแล้วก็ ขึ้นนะ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นมาถึงตรงเข่านี่จะขึ้นสูง แล้วก็จะจะลง เห็นไหม คล้ายๆเนี่ยเห็นไหมคล้ายๆคล้ายๆแม่ไอพิมพ์มันเนี่ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยนะ พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยเขายังมีร่องรอยให้เห็นนะ นี่ถ่ายให้เห็นนะองค์สวยๆนะถึงจะมีเพราะเขาไม่ตัดชิดเนี่ยบางองค์ก็จะตัดชิดหายไปเลยใช่ไหม เราจะวัดตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมบางองค์ตัดชิดบางองค์ตัด เหลืออย่างเงี้ยดูดินะอันนี้ยังมองเห็นให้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 เราดูยังเห็นนะ องค์จริงๆเขาจะตัดแค่นี้เองนะบางนะตัดทิ้งไปเลยตัดทิ้งไปเลย นี่เขาไม่ตัดไงเขาเลยตัดตามนี่เลยตัดตรงตาม ตามพิมพ์ไปเลยนะตัดชึก ชึก ชึกก็เลยเหลือ ก็เลยเหลือว่าให้เราดูเห็นไหมเนี่ยเหลือว่าให้เราดู นะ เสร็จแล้วเขาจะตัดตัดบางขนาดเนี้ยนะแต่แต่แต่เขาไม่ตัด เขาตัดไปแล้วเอ๊ะทำไงดีหลวงพ่อทำไงดีหลวงพ่อหัวดีอะเลยจับกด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 เอาเป็นเอาเป็นหลักฐานแล้วกันว่าเอาเอามือกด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 อย่างเงี้ยกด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 เป็นลายมือนะกดกดเป็นลายมือนะกดกดเป็นลายมือนะเนี่ยหน้ากลมหน้ากลมนะ นะ หน้ากลมนะเห็นไหม นะหน้าหน้ากลมนะเนี่ยแค่แม่พิมพ์เขาจะมีแค่เนี้ยนะหูปลาบาก็เหมือนกัน หูปลาบาก็เหมือนกันแบบเดียวกันเลยเนี่ยแบบเดียวกันเลยเนี่ยแบบเดียวกันเลยบางเท่ากันเนี่ยนะแต่บางเท่ากันนะหูปลาบานะจะบางเท่ากันนะก็จะบางแบบเนี้ยนะหูปลาบานะ หูปลาบาก็เหมือนกันเห็นไหมแต่เขาตัดชิดตัดชิดไม่เหลือให้เราดูเราเห็นเลยก็ตัดตัดตามแม่พิมพ์เลยเห็นไหมไม่เหลือให้เราเห็นเลยเห็นไหม หูปลาบาหูปลาบาแบบไหนลงนี่แน่หูปลาบาเนี่ย หูยาวหูยาวเห็นไหม หูยาวเลย เลยอินทนูมาเห็นไหม หูยาวติดนะแต่ตรงนี้ไม่ติดจะยาวกว่านะเหลืออินทนูมาเห็นไหมนะ เหลืออินทนูมานะ น่าจะรูปไข่นะรูปไข่จริงไหมจริงนะหลักฐานมาให้ดูแล้วนะนะนะ แล้วเขาตัดบางตัด ตัดไม่พิมพ์อ่ะนะตัดไม่พิมพ์ให้บาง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 ทำไง ก็หลวงพ่อก็ออกอุบายเจ็ดชั้นพิมพ์นิยม มันเหมือนกันเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันแล้วกันตัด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 เสร็จนะก็กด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 เหมือนกันกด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 เอามือมากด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 เหมือนกันก็เลยมาจาก จากวัดเดียวกันก็จะต้องเหมือนกันไงอืมหลวงพ่อก็คิดได้อะ มันเหมือนกันนะทำแบบแบบเดียวกันแล้วกันเราไม่ต้องตัดบางเนี่ยไม่ต้องตัดบางไม่ ไม่ต้องตัดบางนะไม่ต้องตัดบางเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ต้องตัดบางเห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดบางอ่ะไม่ต้องตัดบางนะตามตามพิมพ์นะตามพิมพ์เนี่ยโค้งนะเฮ้ยพิมพ์มันโค้งว่าตัดยากอะไรเงี้ยพิมพ์กดออกมาแล้วดูมาดูแล้ว มาดูแล้วทำไงดีนะ ทำไงดีนะเห็นไหมมันโค้งอ่ะนะพิมพ์พิมพ์โค้งอ่ะ พิมพ์จะโค้งเห็นนะโค้งตัดตามไม่พิมพ์ก็ไม่ได้เอาไงดีตัดตรงแล้วกันอ่ะตัดตรงเหลือก็กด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 นะกดกดเอานิ้วมือกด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 แล้วก็เอาพระออกมานะ หมูป่าบาเหมือนกัน เออพิมพ์ที่หนึ่งก็ทำแบบนั้นไปแล้วเราก็ทำเหมือนกันกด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 เหมือนกันนะเพราะพระออกมาจากวัดเดียวกันนะพระออกมาจากวัดเดียวกันทำไงดีวะ หลวงพ่อก็ได้ตัดสินใจทำเหมือนกันกดเหมือนกันนะก็ออกมาจากวัดเดียวกันพิมพ์เดียวกันนะอืม ว่าไปแล้วนะ เล่าตามความเป็นจริง เล่าตามที่ว่า สมมติฐานเอานะ ไม่ได้จริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้นะสมมติฐานเอาเราสมมติฐานเอาไหม ถึงจะโค้งนะพิมพ์โค้งโย นะไม่เท่ากันนะถ้าตรงดิ่งแล้วเรียบร้อยเลยนะ ต้องโค้งเหมือนกันนะหมูป่าบานี่ก็โค้งเหมือนกันนะหมูป่าบาเนี่ยโค้งเหมือนกันนะโค้งเหมือนกันนะนะ นะโค้งเหมือนกันนะ นะเส้น เส้นขอบกระจกอะต้องโค้งนะต้องโค้งโยงกันนะ โค้งโยตรงไม่ได้นะตรงเพราะว่าพระเขาออกมาจากพิมพ์เดียวกันไงคล้ายๆกันกับ พิมพ์นิยมหูปบาเนี่ยนะ เป็นน้องนะพิมพ์ทีหลังสงสัยจะพิมพ์ทีหลังมาแต่งพิมพ์เอานะมาแต่งพิมพ์พิมพ์ทีหลังเอานะเนี่ยเนี่ยพิมพ์ทีหลังเอานะก็เลยกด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 เหมือนกันหลังด้านหลังก็จะมีลายนิ้วมือลายนิ้วมือเหมือนกันนะ องค์เนื้อพระเนี่ยนะองค์เนื้อพระเนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับเอาดินลาดอ่ะ โคลนอ่ะน้ำโคลนลาดลาด น้ำโคลนเนี่ยลาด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 ทับเนี่ยจะเงา ลาดเสร็จแล้วตั้งพระขึ้นเงี้ย เหมือนกับลาดลาดอะไรเดียลาดบันไดอย่างเงี้ยลาดบันไดลาดลงไปก็จะเยิ้มไหลมาที่ต่ำใช่ไหม ไหลมาที่ต่ำไหลมาที่ต่ำนะ สีขาวสีขาวก็คล้ายๆกับน้ำแป้งลาดลงไปนะจะเยิ้มเยิ้มเยิ้มหมาดหมาดนะ นะคล้ายน้ำแป้งลาดลงไปจะออกฝ้าฝ้าข้าวฝ้านะ เป็นฝ้านะคล้ายฝ้าขาวๆนะ แป้งลาดลงไปก็จะเยิ้มเยิ้มคล้ายๆเยิ้มเยิ้มพอหมาดหมาดแล้วฝนตก เสี้ยนก็จะขึ้นเสี้ยนฝนสายฝน เสี้ยนสายฝนนะนะเราเรียกเสี้ยนสายฝน เสี้ยน เนื้อพระก็จะเป็นเส้นสายฝนนะเส้นเส้น เป็นเส้นสายฝนนะเส้นสายฝน เป็นลายเดียวกันทิ้งลายมาเดียวกันนะ จากว่าน้ำโคลนน้ำแป้งราดลงไปแล้วก็จะเยิ้มเยิ้มเป็นเส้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 น ฝนตกอ่ะเส้นสายฝนฝนตกนะอืม ดูแล้วก็ งงงตัดออกมาพระจะบางขนาดเนี้ยนะตามหลักแล้วนะ ตัดออกมานะองค์พระสมเด็จ วัดเกศไชโยเนี่ยจะจะบางเท่ากับข้างบนนี่นะพิมพ์นี่นี่แม่พิมพ์ก็เนี่ย ตัดตรงเนี้ยตัดตรงเนี้ยนะด้านหลังอะนะตัดเงี้ยนะบางนะบางบางนะ นี่ก็บางกันไปดูบางไปตัดยากแอ่นด้วยโค้งด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยตัดตามพิมพ์นะตัดตามพิมพ์ ตัดตามพิมพ์เลยตัดตามพิมพ์เลยตัดตามพิมพ์ตาม ตามเจ็ดชั้นนิยม หน้ากลมหน้ากลมเคยทำแบบนี้แล้วใช่ไหมหน้ากลมเคยทำแบบนี้แล้วตัดตัดจะตัดแบบนี้นะ ก็บางบางแบบเนี้ยบางเนี้ยตัดไม่ได้เพราะว่าเส้นโค้งนะเส้นโค้ง โค้งไม่พิมพ์โค้งนะก็เลยตัดเท่ากัน ตัดเท่ากันตัดเท่ากันแก้ปัญหาไปตัดปัญหาตัดปัญหาไปนะเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาก็กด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 เป็นรอยจารึก จารึกไปนะเป็นตำหนิไปอะไรเงี้ยทุกองค์จะต้องมี ทุกองค์จะต้องมีรอยนิ้วมืออะไรแบบเนี้ยนะให้ให้ให้ ให้เป็นหลักฐานไว้อย่างเงี้ยนะออกจากวัดเกศไชโยนะจะต้องมีลายนิ้วมือถ้าตัดออกมาแล้วแม่พิมพ์เป็นแบบนี้มันโค้งนะเนี่ยแม่พิมพ์เขาทำช่างเขาทำออกมาโค้งตัดไม่ได้ตอนแรกจะตัดแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนแผน ทำเหมือนกันทั้งสองรุ่นทั้งหน้ากลมแล้วก็หูปะบ่านะ นะนะ นะตามหลักแล้วนะองค์พระจะต้องบางนะ แต่ว่าตัดออกมาแล้วตัดออกมาตัดออกมาตัดด้านหลังตัดไม่ได้โค้ง โค้งเห็นไหมโยโค้งโยนะไม่ตรงอ่ะก็เลย หลวงพ่อสงสัยนะสงสัยสันนิษฐานเอานะหลวงพ่อคงจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตัดเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็กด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 แล้วก็ไปฝนฝนกับพื้นหรือว่าฝนกับอะไรไม่รู้ให้กลมๆนะกลมๆนะมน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 กลมกลมมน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 เห็นไหมจะได้ไม่เป็นเหลี่ยมลบเหลี่ยมออกอะไรเงี้ยทุกองค์จะต้องลบเหลี่ยมออกนะเสร็จแล้วก็จะเป็นลายนิ้วมืออะไรแบบเนี้ยนะ ไหนๆแล้วเนื้อก็ต้องเหมือนกันหน้าหน้าก็ ยาวก็กลมแล้วกันอะไรเงี้ยหน้ายาวก็หน้ากลมแล้วกันนะอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเขาไปแยกพิมพ์เอาเองดูตำหนิตรงไหนอะไรตรงไหน นะคนดูช่างดูจริงๆอย่างเงี้ยนะ นะเดี๋ยวช่างเดี๋ยวคนดูก็ไปแยกพิมพ์เอาเองเนี่ยนะหน้ากลมหน้ายาวก็ว่ากันไปหูป่าบ่าหูสั้นหูยาวนะไหนๆก็สร้างแบบเดียวกันแล้วจะต้องออกมาแบบเดียวคล้ายคลึงกันนะเนื้อพระก็จะต้องคล้ายคลึงกันอะไรเงี้ยนะ เนื้อเหมือนกัน แบบเหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดเห็นไหมนะเพราะเขาเป็นพระพี่พระน้องอ่ะเอารุ่นนี้รุ่นหน้ากลมนี่รุ่นพี่แล้วกัน หน้ายาวๆหน้ารูปไข่นี่ลีเนี่ยเป็นน้องแล้วกันอะไรเงี้ยนะสันนิษฐานเอานะนะสันนิษฐานให้ฟังนะ <laughs> รู้ไว้ใส่ว่าใส่บาแบกหามสันนิษฐานเอาเองอะไรเหมือนกันเนื้อเหมือนกันมวลสารเหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดเพราะสร้างวัดเดียวกันนะตำหนิอะไรก็จะต้องเหมือนกัน เปลี่ยนแปลงรูปหน้าอะไรเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะนะเราก็มาสังเกตเอาดูว่าเออเนื้อเหมือนกันจริงเนี่ยนะ เนื้อเหมือนกันจริงๆเนี่ยนะนะแบบนี้จะต้องแบบนี้นะหน้ากลมแบบนี้หน้าแบบนี้เนื้อเหมือนนี้ เนื้อคล้ายคลึงกันนะอะไรเงี้ยนะหน้ากลมนะ หน้ายาวนะนะว่ากันไปนะเนี่ยเนี่ยให้ดูเป็นหลักฐานเรียกประจักษ์เป็นหลักฐานให้แน่ชัดว่า เขาออกมาแบบนี้จะต้องแบบนี้นะ เนื้อนะเนื้อและมวลสารนะนะผงว่านเนื้อผงว่านส่องเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเป็นเม็ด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  นี่เล็กที่สุดนะเม็ดกรองเดียวกัน เนื้อกรองเนื้อกรองนะอันนั้นมันรุ่นพิมพ์อกวีอกวีไม่กรองนะอกวีเนื้อหยาบเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อคล้ายๆกัน เนื้อคล้ายคลึงกันเลยแต่เนื้อหยาบนะที่ที่ที่เคยทำคลิปให้ดูนะที่เคยทำคลิปให้ดูนะอันเนี้ยเนื้อจะละเอียดสุดเพราะเป็นเนื้อโม่โม่หินนะ เหมือนกันด้านหลังก็เหมือนกันนะอะไรก็เหมือนกันคล้ายๆคลึงกันนะแค่นี้นะสังเกตดูพระเพราะพระออกมาจากที่เดียวกันจะต้องเหมือนกันนะ พระออกมาจากที่เดียวกันอาจารย์เดียวกัน นะเนื้อก็คล้ายคลึงกันเนื้อเหมือนกันนะ มันก็บอกไม่ใช่ลุง หูปลาบาเนี่ยต้องเนื้อหยาบ สีเหลืองสีขาว ก็แล้วแต่นะนี่เราเอาหลักฐานมาให้ดูนำหลักฐานมาให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมนำหลักฐานมาให้ดูแล้วนะ จะเชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่แล้วแต่คนนะคนแล้วแต่ความคิดของใครของมันจะมีใครบังคับก็หาไม่นะนะไม่มีใครบังคับเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็อย่าเชื่อนะเพราะเรานำหลักฐานจากจริงของจริงมาให้ดูแล้ว ไม่เชื่อมันจะพูดยังไงนะ <laughs> ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำไงใครจะทำใครจะจะไปจ้างให้เชื่อก็ไม่ได้บังคับให้เชื่อก็ไม่ได้ใช่ไหมนะ หลายรูปแบบนะบางคนก็เอาไปเผาให้มันแดง บางคนก็เผาให้มันสีชมพูนะบางคนก็ไปเผาน้ำยาราดเคมีราดแล้วแต่แต่ของเราเนี่ยดูแล้วหนึบ นะ หนึบนะแน่น หนา นุ่มนวลตานะนะ หนึบนุ่มนวลตาดูแล้วสบายหูสบายตาแล้วแต่นะแล้วแต่ไปพิจารณาเอาเองนะจะมีใครบังคับก็หาไม่นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังแล้วขอกราบสวัสดีครับ